ติดตามไฮไลท์มวยคู่นี้กันหน่อยครับถือว่าเป็นการขึ้นมาวัดชั้นของอีสานเหนือ โชติบางแสนนะครับในการเจอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่ว่าชื่อมวยการผ่านมวยดีกว่าแต่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มสะดุดแพ้มา2ไฟต์รวดแล้วครับสำหรับปาฏิหาริย์นะครับคู่นี้ก็ดูว่าแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะศอกสลับเนี่ยอันตรายทั้งคู่เหมือนกันผมนำภาพไฮไลท์บางช่วงบางตอนมาฝากเท่านั้นนะครับเชิญติดตามรับชมความมันครับ นี่เป็นคู่เอกนะครับคู่เอกของมวยมันวันศุกร์ครับทีมงานเพชรยินดีเมื่อวันศุกร์ ที่ 24 พฤศจิกายน 66 ที่ผ่านมานะครับ ตัดมาให้ดูยกที่ 4 แล้วครับ ขึ้นมายกนี้ก็ราคานี่เบียดเบียดนะครับ วันนี้มุมน้ำเงินครับ อีสานเหนือโชติบางแสนขึ้นชั้นเลยครับมาเจอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ ผลักเอาไว้ก่อนครับปาฏิหาริย์ครับไฮไลท์ยก 4 ตัดมาให้ดูนะครับให้เสียงบรรยายโดยเอกชุมพรครับ เด้งไปครับเข่านี้ของปาฏิหาริย์ครับกรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดนะครับจับแยกออกมาครับ นี่ก็เป็นนัดแรกเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนกรรมการชุดใหม่ครับ จากชุดของอาจารย์ยงศักดิ์ณสงขลาเป็นชุดของอาจารย์ธนดลอยู่เบิกครับแข้งขวาไปสับคืนมาเตะซ้ายเตะขวาครับอีสานเหนือ นี่ครับก้าวมาเสียบเลยครับแกก็ได้ทุกท่วงท่าเหมือนกันนะครับเข่าของปาฏิหาริย์นะครับ ทั้งก้าวมาเสียบทั้งยัดแล้วก็แช่แล้วก็โชว์ครับ น้องแท้ๆของปังตอเลยครับศอกมาหมัดซ้ายครับศอกคืน เสียบขวาไปพยายามเสียบซ้ายคืนครับแต่จังหวะเสียบนี่โดนผลักออกไปพอดีนะครับอีสานเหนือ ขยับเข้าไปเบียดเข้าไปครับปาฏิหาริย์ครับ ออกอาวุธแข็งแรงทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ทั้งคู่นี่มีศอกสลับที่อันตรายครับ ถีบไว้ก่อนครับ หมัดซ้ายต่อยลำตัวเจอต่อยหน้าคืนมาครับเสียบขวายัดเนี่ยครับลูกเสียบยัดแช่แล้วก็โชว์แบบนี้ของปาฏิหาริย์นี่แหมทำได้เห็นหลายดอกเลยนะครับ เพราะเรื่องของเนี่ยความเก๋าอะครับต้องยอมรับว่าเบอร์มวยแกดีกว่าครับการผ่านมวย แข้งขวาเตะเข้าไปครับอีสานเหนือขยับเดินเกม แข้งขวาเตะของอีสานเหนือครับ ตีขวาตีซ้ายครับปาฏิหาริย์ แยกมาครับ ออกจากเชือกมาหน่อย ขยับเดินเกมต่อแล้วครับเตะซ้ายไปครับก้าวเข้ามาเสียบเข่าซ้ายคืนปาฏิหาริย์ นี่ครับเข่าขวายัดแต่ว่าโดนเนี่ยครับตัดล่างแล้วแข้งขวาของอีสานเหนือครับที่มุมน้ำเงินนี่โอเฮเลยครับจังหวะนี้ครับ มาเป็นตัวเดินบ้างครับปาฏิหาริย์ครับจับได้คืนด้วยเข่า อีสานเหนือพยายามตั้งกำแพงขวางครับปาฏิหาริย์ก็มีทั้งศอกมีทั้งเข่าครับ ในจับได้พยายามล็อกคอตีขยโยกเข้าไปครับหมดยกที่4ครับ หมดยกใหม่ๆราคาอยู่ที่น้ำเงินด้วยนะ อยู่ที่อีสานเหนือด้วยนะครับแต่ว่าก่อนปล่อยตัวยกที่5ยกสุดท้ายเนี่ยครับราคาก็ข้ามกลับมาอยู่ที่มุมแดงปาฏิหาริย์เป็นต่อนิดหน่อยครับ จับได้เททิ้งไปเลยครับ ยก5ยกสุดท้ายนะครับ ชิงดำเลยครับราคาสถานการณ์ตลาดหลักทรัพย์นี่เหลื่อมๆอยู่ที่มุมแดงนิดหน่อยครับ ทั้งที่ตอนหมด4ใหม่ๆนี่อยู่น้ำเงินด้วยครับ พยายามเดินลุยเดินทำแล้วครับอีสานเหนือครับสถานการณ์บีบบังคับนะครับเตะขวาเข้าไปครับ แข้งขวาครับ ถอยแล้วก็พยายามออกครับชิงออกก่อนแล้วก็เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับปาฏิหาริย์ครับ เนี่ยทรงกลายเป็นแบบว่าแหมพอเดินนี่เหมือนกับกลายเป็น คือขึ้นยก5ใหม่ๆนี่ยังดูสูสีนะ แล้วพอปล่อยตัวมาแป๊บหนึ่งกลายเป็นตัวแพ้ไปเลยครับอีสานเหนือครับ ก็ด้วยความเก๋าของปาฏิหาริย์เลยครับแกรู้วิธีครับ เนี่ยเสียงเชียร์ก็แบบ เริ่มต้นยก5ไปได้ประมาณนาทีนึงก็เงียบๆไปเลยนะครับ ขยับขยับครับเจาะไม่เข้าเลยครับเอาเตะขวาไปครับ ถีบไว้ก่อนครับปาฏิหาริย์ครับเตะขวาเบิ้ล2แข้งปาฏิหาริย์ก็เสียบเข่าคืนครับวงในรัด ขาดแล้วครับบรรยากาศครับ เกมของอีสานเหนือก็แหมไม่ได้สร้างความกดดันอะไรมากมายให้กับปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ แข้งขวาหมัดขวาครับ พยายามเดินเตะขวาครับแต่ก็ยังไปติดบังของปาฏิหาริย์ครับทางด้านของอีสานเหนือ หมัดขวาต่อยลำตัวไปครับ แต่ว่าความต่อเนื่องนะครับเนี่ยครับสุดท้ายท้ายสุดไม่มีปัญหาแล้วครับกรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดครับ ชูมือให้กับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ อ่ะนั่นก็เป็นไฮไลท์ประจำศึก มวยมันวันศุกร์ของเพชรยินดีเมื่อวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกา 66 ที่ผ่านมานะครับหลังเกม พี่พรพิมพ์ไทยก็บอกว่าวันนี้ขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับสำหรับอีสานเหนือก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะต้องหาคู่ชกที่ ไม่แก่งและไม่แข็งขนาดนี้ขณะที่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญเองผมไปสัมภาษณ์หลังเกมน้องบอกว่าไฟเนี่ยซ้อมมาไม่ค่อยเต็มที่เพราะว่ารู้ตัวน้อยนะครับทำให้มีอาการแบบว่าหมดหมดเหี่ยวเหี่ยวหน่อยนะครับส่วนไฟหน้าก็พิกัดที่ดีที่สุด 129 130 ครับอยากจะแก้มือกับใครก็ได้ทั้งยอดธงที่แพ้มาก่อนหน้านี้หรือว่าจะเป็นสมรักน้อยเดี๋ยวดูครับว่าไฟต่อไปของปาฏิหาริย์พอหลักบุญจะเจอกับใครในพิกัด 129 ถึง 130 ปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นพิกัดที่เจ้าตัวเนี่ยชอบที่สุดครับและก็อย่าลืมนะครับ พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านถ้าอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรก็ฝากไว้ใช้บริการด้วย @mu389 ครับ